สวัสดีครับสวัสดี ตอนใกล้สิค่ำ นะครับ อ่าสิพาเบิ่งเส้นทางช่วง ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายสิไป สิไปภูเรือ นะครับไปภูเรือ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่คนใช้หลายอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เส้นนี้นะครับ ไปภาคกลางก็ได้นะครับ สำหรับผู้ที่อยู่แถว เมืองเลยอยู่แถวเนี่ยเชียงคาน ปากชมแม้กระทั่งว่าจังหนองคายเนี่ย นะครับ ส่วนที่มาทาง เมืองเลยนี่ นะครับสิไป กรุงเทพสิไป ภาคกลางนะครับเพราะว่าจะเป็นตอนล่างตอนเหนือนะครับ ใส่เส้นทางนี่สะดวกนะครับพี่น้อง เส้นทางภูเรือ อยู่อุดรกับมานี่ก็ได้นะครับมา เอออยู่หนองบัวลำภูมานี่ก็ได้มา วังสะพุง วังสะพุงภูเรือ พุ่งภูเรือใส่ลมสัก นะครับไปลมสัก สักกับเพชรบูรณ์ ไปวิเชียร นะครับลงสู่ภาคกลางแล้วนะครับ ง่ายๆ จังหวัดเพชรบูรณ์ไปได้หลายทางนะครับ ไปขอนแก่นก็ได้ ขึ้นเหนือก็ได้ ทุกคนสุบืนหนีกันพี่น้อง ดำปื๊ด เอา เป็นหยัง นี่คือเส้นทางช่วง ด่านซ้าย ไป ภูเรือ ครับด่านซ้ายภูเรือ เบิ่งเอาเขาพัฒนาหลายแล้วเด้ซุมื้อพี่น้องเอ้ย สี่เลนก็มีนะ แผง บาริเออร์ เกาะกลางถนน กั้นเรียบร้อยนะเป็นช่วงๆนะ นะครับก็ถือว่าขี้ร้ายนะ เส้นทางเนี่ย ภูเรืออีกยี่สิบสองกิโล เปิดท้ายมือ ครับก็ช่วงนี้ก็คือช่วงอยู่อ่าเลยปตทมานะครับเลยปตทสิเข้าอำเภอภูเรือแล้วนะครับช่วง ฮะ แก้วมังกรโลสิบบาทพี่น้อง มักน้อยใหญ่กะโลยี่สิบบาทใหญ่สุดแล้ว แก้วมังกรแหลกะ กิโลยี่สิบบาท มาภูเรือช่วงนี้กะ
อืมบักนัดบักมังกรกิน
อืม มึงเลยช่วงนี้ก็เบิดเนาะครับ
ที่บ่ อยากจะมังกรทั้งนั้น
อืม ตั้งไว้รอเขามารับ
ไอ้บ้า
อีกหน่อยดู
เปลือกมัน
พูดนะใส่รถมารอเลยโอ้ย ขายเฮากิโลละสิบบาทนี่คิดว่าว่าสิขายพ่อค้ากิโลจักบาท มันบ่ทันสุกเลย มันสุกๆ บนกิโลละห้าบาทเพิ่นเด้อ
เป็นเข่งวะ
ขายเฮาเฮาเลือกเอากิโลละสิบบาทเนี่ย ขายพ่อค้าเนี่ยห้าบาทเอา
เป็นเข่งเหรอยกเข่งไปเลย
อืม ก็ไปขาย โลยี่สิบบาท ก็ยังได้กำไรเสย
ใหญ่โพดบ่เมื่อกี้นี่
ใส่
Give it to me like.
เอาทำนี่ละ
เอ๊ะ
ใส่รถปิกอัพไปเป็นกระต้ากระต้าเลย เป็นสั้นเป็นสั้นไป คุณแม่นเบิดมาออกคักออกแน่เลย เออพร้อมกัน
ธรรมดา กิโลหกบาทกิโล
หืม
สิบโลแถมหนึ่ง
กิโลหกบาท
บอก ว่า เออสิบเอ็ด ซื้อสิบโลแถมอีกหนึ่งโล อันนี้แถมหนึ่งหน่วยบ่
น้ำเครื่องโล บ่บ่ขอให้เจ้า
ซื้อบ่เนี่ย
บ่
เลือดออกแล้วนะพวกมัน
น้ำต่ำ ผู้เลือกก็เหลืออีก สิบกิโล
เปิดน้ำเลยค่ะ ไม่เลือกได้ไปเอา แค่ตัวเลยเลย
นี่เด้อถ้าตัวเรื่อยๆขนาดเท่านี้
โตเลยเลย
ถ้าตัวเรื่อยๆบ่เอาดอกทำแล้วบ่ทัน
เขาปิดร้านแล้ว
เออ
เขาปิดเขาปิดได้โมง ห้าโมง
หาโมง เทียปิดหาโมงนั่นล่ะ มันเคลียร์ของบ่แล้วห่างเทียมันก็ปิดบ่ได้ บ่ใครมีของร้านข้างนอกน่ะ
เศร้าแล้ว
อืม
ขึ้นมาหลายไม่เลย
บ่ คุณน่ะ เบิ่งเอา
อะไรสีเขียว โอ้เกี่ยวมังกรสีสีเหลืองกับมี
เนี่ย
แมน
ซุมนั้นราคาหนึ่งอีก
กับที่แมนตัวออกมาใหม่เด้
ตามมันทัน ปกติเขามาตลาดนัดแถวนี้คือยามเช้า
หน้าบ้านยาค่ะ ปักช่องลง มังกรม่วง
ไป
หน่อยหน่อย
หน่อยหน่อย
เมื่อกี้เออหน่อยหน่อย
Give it to me like.
กำลังสิเข้าเขตอำเภอภูเรือพี่น้องเลย ทางดีนะครับทางดีเพราะคนใส่หลาย นะครับเส้นนี้ถือว่าโอเคเลย เพราะนักท่องเที่ยวหลาย เฮ็ดทางบ่ดีบ่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้พี่น้องสวัสดีครับ